มานะรถมา
อ่ะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่าเธอมาปล่อย
นะ ลูกลอยสูง
ไปแล้ว
ตามปู่ไปติดๆเลย ไปตามปู่ไปแล้วบ๊ายบา
ไปแล้ว
ย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกระทง
อาเธอร์อาเธอร์ไปดู rabbit ของอาติมเดี๋ยวไปเอาของอาติมถือถ่ายรูปเลย ดู rabbit นั่น
ระวังหล่นนะ
เธอมาส่องทางนี้ ปลากินใหญ่เลยพออุ้มลูกหน่อยดิ
โยกเยกกันใหญ่เลยพอเธอส่องไฟปลาเขาก็หนีแล้ว
ปลาหนีใช่
ปลาเอา ไปแล้ว ปลาปลาเอากระทงละอามหนีแล้ว
นี่ไงน้อง
มากัน
นู่นนู่นอาเธอส่องส่องปูดิ อาเธอส่องปู กล้อง นี่
แล้วน่ะปลามาใหญ่เลยน้องเตยเห็นเปล่า
เออส่องแล้วค่ะ
เห็นปลาเปล่าลูก
งำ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 
อ้าวไฟฉายส่องดิลูก
อุ้ย อุ้ย
แล้วเปิดไฟฉายดิ เขาเปิดอยู่ตา โห มันปุ๊บปั๊บปุ๊บไป
ไหนแล้วเอารถน้องเธอไปไหนอะ
มันมาหาเธอแล้วอันนู้น
นู่นไงรถน้องเธอเนี่ย
ข้างล่างเป็นไอ้นี้ป่ะเป็นกระดาษป่ะ
ของน้องเธอจะยายยายแล้ว
เป็นไม่ใช่
อู้รถน้องเธอ
ยายยายแล้ว
โอ้ยน้องเธอกินใหญ่เลย ปูยายไปนู่นแล้ว
อุ้ยดังจ้วบจ้าบเลยอะเธอ
สี่สิบบาทไปแล้วนะไอไอเทียนเนี่ยทูบ
แพงนี่เคียงกับทูบเลย
โอ้
อืม
โห หนู
อือหือกินกันไฟดับเลย
ดับเลยน้ำกระเด็นดับเลย
เออรถน้องเธอดับแล้วรถน้องเธอ
ของน้าอามยังอยู่เลยโดเด็ก
ของเธอดับแล้ว
รถของน้าอามเนี่ย
งำงำงำ
นั่นไม่ดับแล้ว
แบบนี้ดีกระทงไม่เวียน ใช้ได้ครั้งเดียว
ของยาย
ไม่ได้แล้ววันนี้
ไอ้ยอน
อามา
หนูจะส่งโดนนู่นนู่นน่ะ
เราจะปักตรงไหนดี มันคืออะไรอะตามันดังหรือเปล่าอะ
เอาไว้นั่นมา นี่
เอาไปเถอะให้หลาน
เอา
จะคอไอ้คนนี้
เอา เอา เอ๊ะ
ให้น้องเข้าไปเด็ก
เอาเอาไป
น้องเข้าถือ
อ่ะ ถือ
ตายนะ
ไม่ไม่ร้อนลูกไม่ร้อนอ่ะ
อย่าไปโดนมันนะ
น่ะน้องเข้ายังถือได้เลยอะ
ใช่มันร้อนอย่าไปโดนมัน
หนูชด
ฮอตฮอตฮอต
ฮอตฮอต น่ะเอาไป
นี่ไงอะเธอเนี่ยดูในกระมังนี่
ในกระมัง
มันเป็นไทยเย็นนะ
ไปดูยายด้วย
ไปแล้ว
ไปไหนมันไปทางไหน
มันจะบินไปทางไหน
โอ้ยโคตรแรง
ขึ้นหลังคาไปแล้ว
คือหลังคาไหม้ มันน่ากลัวนะ
เอาไฟมาส่อง
เอาไฟให้ตาที่ตามองไม่เห็น
ตามันน่ากลัว
ครับ ครับแล้วน่ากลัวเดี๋ยวตาส่องนะ
อันนี้โคตรแรง พ่อพ่อ
ตายอ้าว ตาย
ทำไมอ่ะ
หมดแรง
น่าจะดุดีขึ้นนะ น่าจะดุนะ ไม่น่ากลัวมันน่าจะดุ
พ่อระวัง
มันจะเข้าเสื้อใครบ้างวะเนี่ย
โอ้ย
แค่เนี้ย
มันไปโดนด้วยนะ
<laughs>
ว้ายเข้าบ้าน
ว้าย
มันไปโดนด้วย
อืม
ตา
ครับ
มันไปโดนด้วย
พอยังพอยัง
ที่บ้านแล้ว ไปโดนด้วยอ่ะ
เราไม่ชอบแล้ว
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
อย่าให้หันหลังมาที่ตานะ
ไหน
ทีละทีละตัวก็พอ ขี้เกียจหลบ
ไม่ตาย อ่ะวันนี้จะไม่มุด
ตาจุดให้ดีอย่าให้มันมาที่หลานเด็ดขาดเลยนะ
อืมไม่ค่อยได้เรื่อง
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ค่อยดี
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท พ่อระวัง
สู้สู้วิทย์ไม่ได้อะ
ไอ้อันเล็กๆอะโคตรแรงเลย
โอ้ยหมดพึ่งตายเป็นแถวเลยลูก Arthur
วิ่งวะ
อ่ะอันนี้เอาไฟเย็นไว้ไปเล่นนู่นอันนึง
ไปเอาไปแช็ค
ในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกัน